กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวกันครับเนี่ย แกงหน่อไม้ส้ม <laughs> แกงหน่อไม้ส้มนี่ใส่โบนะมีแต่ซี่โครงหมูเอ้ยบ่แม่นซี่โครงซี่โครงวัวนะ อยากกินมันมีกินหน่อไม้ส้มจักหน่อยครับนะ ซี่โครงวัวเมื่อวาน หลายครับประมาณเป็นกิโล วานกินยากแล้วมันย่างมันกินยากมันเลยตกแกงใส่หน่อไม้ส้มให้มันกินหน่อไม้ส้มจักหน่อยใส่ใบตู้พร้อม อือหือ อือ อื้อหือ วัดอ่ะ กินง่ายๆครับมึง ได้ใบแดงมา ใบแดงจากโรงพยาบาล มือหมอนัด เป็นพยาธิใบไม้ตับ <laughs> ก็แม่นครับ เห็นว่าเป็นพยาธิ บางคนว่าเนี่ยกินจะดิบหลายถึงนี้ คันว่าเป็นมะเร็งอ่ะนะกินได้ก้อยปลาซิวหลายถึงว่า อือหือ อืม แบบ อืม <laughs> นี่ปาดกินได้ กระดูกอ่อน ผมเป็นโรคไขมันในเส้นเลือด ตรวจโรคประจำปีทุกปีก็เจอทุกปีพ้อทุกปีบ่หายแค่ มักกินของมันๆหลาย ก็ดีนะครับทหารเป็นบังคับให้ทุกคนต้องตรวจโรคประจำปีใครบ่ตรวจโรคประจำปีคนนั้นมีความผิดนะครับนะเพื่อสุขภาพของตัวเอง ดังนั้นแล้วก็บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกเห็นเพิ่นกินดิบ เห็นเพิ่นกินนั่นกินนี่ เพิ่นตรวจโรคประจำปีทุกปีครับบางคนก็พ้อพยาธิ เป็นให้ยามาให้รักษา อย่างผมนี่เป็นไขมันในเส้นเลือดสูง อืม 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 อันนี้จริงก็เสียดายกระดูกอ่อนนะ อืมอืม เอาโอเคจบไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอตัวไปแทนกระดูกอ่อนก่อนเสียดายไม่ก็จริงก็ได้เนาะ เอาจบแค่นี้ก่อนครับ